ตัวเล่นดอยเล่นมันได้เต็มประสิทธิภาพนะอีกตัวหนึ่งคือปลาไหล <laughs> มาแล้วอุลตร้าแมนเซวุง
担がれなければ自分の存在意義すら理解できない。
แต่ดอยรู้สึก main ฟอร์เรนมันเยอะนะตัวมันเป็นแบบ ตัวแบบ
僕が好きになりそうだ。
โจ๊กเกอร์ คือเล่นออกมาดีมันก็ดีมากเลยนะถ้าเล่นออกมาไม่ดีคือไม่ดีแหละแบบรับไม่ได้อะ
相変わらずな。
Keep an eye on Darcy. Keep an eye on our right golem.
奴がこの章をどこに着地させるのか。
An enemy has been defeated.
เอเนจีหมดเมื่อกี้รำไม่ได้ ไม่น่าใช้ท่าสองเล่นเลยวะ ตุย มาแล้ววะ เฮียเหตุการณ์สุดคลาสสิกเมื่อกี้ก็ปาดอกได้มึงตุยแล้วมึงตุย เหมือนแบบถ้าเรารู้ว่าเรา stamina หมดก็คือ อย่า fight แม่งแบบ เราตายอย่างนี้หลายรอบมากจัดไม่มี energy ปาดอก คือไม่ใช่ดอกไม่โดนแล้วดอกมันโดนง่ายมากเลย
刀の扱いは僕の
You have defeated an enemy. An ally has been defeated. An Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เนี่ยไม่อยากสู้อิลูเมียเลยไม่มีอันติรู้สึกน่าจะรำคาญมันสุดๆ เอากำ
An ally has been defeated.
ตุยเลยเหรอ
Ultimate!
Our Sage Golem has not respawned. 刀の扱いは僕の方が上だ。
ไม่น่าได้วะถอยเดี๋ยว อิลูเมียรวย
奴がこの章をどこに着地させるのか。今後はくたばれ。
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
こいつらは人間のことを人から見た猿、それ以下の生き物だと思う。
Kratos has been defeated.
มันต่อยจนตุยเลยล่ะ
Onslaught. Ultimate. Your tower has been destroyed.
เพื่อนป้อมล่างจะระเบิดแล้วเพื่อน
On my way. Your team has destroyed a tower.
นี่คือข้อเสียของซูเปอร์แมนที่ อาบวกบ่อยๆไปนะแต่ก็ไม่เป็นไรแลกสองป้อมกับความได้เปรียบก็พอได้
An enemy has been defeated.
เชี่ย
Onslaught.
เรารู้สึกว่าเราดุร้าย เฮีย สัมผัสได้แห่งความดุร้าย <laughs> เราดูคนเกี้ยวกราด เวลาเล่นฟอนอะไรแล้วฆ่า solo queue เขาได้แบบงงๆคือเราดูเป็นคนเกี้ยวกราดขึ้นแบบว่า เข้ามา นายอยากเข้ามาในระยะดาบฉันเหรอแล้วก็ฟัน
奴がこの章をどこに
เฮ้เราดู เราเริ่มมีกลิ่นอายของเบนฟอร์เรน เมื่อกี้เป็นครั้งที่ลำดอกไม่พลาด
Your team has destroyed a tower.
ฉันมาแล้ว เมื่อกี้ไม่ปาพลาดเมื่อกี้
お前たちを
<laughs> โดน เขาผลักจริงๆนะเมื่อกี้ไม่ได้ปาพลาดนะ กดตัวหลักมัน140 ดาวอ่ะดิมันจะไม่ง่ายนะ แต่ว่าเริ่ม มันตัวมันดูต้องมีสติในการกดอยู่นะมันแบบ ถ้ามีสติก็พอเล่นได้อะ ถ้าตอนไหนไม่มีสติก็อย่าเล่น
早く行くぞ。このぐらいの
Dominating.
秘密裏に地球人であろう。容赦しない。
An enemy has been defeated. Shut down.
อีดาร์ไหม
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
ไม่ ได้เพื่อนทำมาแล้ว
Retreat!
<laughs> โอ้ เจ็บปวด ยังไม่มีแข็งอยู่เลยวะตอนนี้ พอ เล่นคมได้สัก2 นาทีกูกลับมางงๆเงี้ย ไอ้คือแสนเซิร์ฟล่ะ เหมือนเคยได้ยินชื่อนี้
Been defeated. An ally has been defeated.
มันเป็นเพื่อนกูตุย
人から見た猿。それ以下の生き物ばかり。
Onslaught. Enemy double kill.
ทำไมเราไม่ได้คุมเกมนาน เกมส่งไม่ค่อยดีเลยอะ
他人に担がれなければ自分の存在意義すら
Legendary! Legendary! Ultimate! Your team has destroyed a tower. Legendary!
<laughs> เกินไปหรือเปล่า ชิบหายละรีทีดเลย
Enemy double kill.
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
Destroyed a tower.
แปลกๆหรือเปล่า
An enemy has been defeated.
แปลกๆนะเราว่าถอยเถอะ
Double kill. An ally has been defeated.
ตอนนี้คือยังไม่กล้าใช้อันติเล่นแบบว่าใช้อันติแบบว่าอันติไม่โดนอ่ะ ก็ต่อระยะถ้าศัตรูแบบไม่เลือดน้อยมากไม่กล้าทำอะไร เมื่อกี้ไม่น่าลำเยอะเลยลำต้องลำ2ดอกเมื่อกี้ลำ3ดอกเลยไม่คุ้มเสียจังหวะ เด็ดเกมแล้ว
An ally has been defeated.
อะไรวะเนี่ยทำไมเพื่อนเรา ไปตุยกันหมดเลยวะเราต้อง ตอนนี้ยังชนะเอนดอร์อยู่ปะวะเงินนำต้องเยอะ <laughs> ตีไม่ถึงลูก โอเคตัวเราโคตรแบบ ความแข็งแกร่ง คือสัมผัสโดนไม่กี่ทีแม่งก็ตุยเย่แล้ว เงินมันนำ เราขอสัมผัสตะวันเมื่อกี้สัมผัสตะวัน4 ที ตึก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 ตายเลยโอ้ยดอกกูตีตั้งนาน
An enemy
พลังเงินตรามันน่ากลัวจริงๆต้องมีอะไรเอา
destroyed a tower.
ตายเกิด กลับแล้วเหรอ
An enemy has been
อุ้ยตอนนี้ลืมเปิดสุ่มปะเนี่ยชัวร์เลย โหไม่งั้นนะหมด เชื่อดีหมด โอ้ตอนนี้เพื่อนอย่างชง เชื่อไม่น่าเชื่อเรา MVP 2 ตาติด ฟับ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 โอ้ยสกอร์12 2ตาเลยอะไม่น่าเชื่อ ครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับแล้วเจอกัน